ยังไงบ้างคะ
มาริโอรู้สึกไงครับ
โอ้โอ้ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นงานใหญ่มากๆ
นี่
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้ดู Six Character มายาพิศวงพร้อมกันนะครับ
ความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะคะ
ความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือเอ่อเป็น บุคคลสองโลกมาเจอกัน แล้วก็เหมือนเราต้องมาค้นหาความจริงกันแหละว่าว่าจริง ๆ แล้ว เขาใครต้องการอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อในในในเรื่องเนี้ยแต้วก็รับบทแบบเหมือนเราเราก็เป็นตัวแทนของนักแสดงเนาะเพราะเราก็เป็นดารานำหญิงและชาย
อืม ครับ
ที่มีแบบความนิยมมากๆในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ คือวันนี้ในสำหรับแต้วเนี่ยรู้สึกว่าเออเราเองรับบทเป็นดารา แล้ววันเนี้ยก็มี ศิลปินที่เป็นรุ่น ครูทั้งหลายมาชมงานที่เราตั้งใจทำกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างแปลกใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นดีใจมากๆที่ที่มีโอกาสได้อยู่ใน production นี้ค่ะ
พี่แพนล่ะ
ค่ะก็
character เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็เป็นเกียรติมากค่ะสำหรับเอ่อ Six Character นะคะมายาพิศวงดีใจที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้กับเอ่อพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกๆคนจริงๆมันเป็นเรื่องที่ มันมันดูแล้วได้ข้อคิดมันสะท้อนอะไรหลากหลายอย่างโดยเฉพาะในพวกเราในฐานะศิลปินนักแสดงอะค่ะก็อยากให้ได้ลองติดตามชมดูนอกเหนือจากความสนุกมีอะไรอีกมากมายที่เราจะได้จากเรื่องนี้จริง ๆ แล้วก็เป็นความตั้งใจของหม่อมน้อยของทีมงานและนักแสดงทุกคนที่อยากจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยสำเร็จสมบูรณ์ให้ได้ชมกันนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
พี่แอฟนะครับเรื่องนี้ก็แบบว่าพลังงานอารมณ์เต็มที่เหมือนกันดูจาก teaser
โอ้ยเรียกได้ว่าทุกตัวละครค่ะ ทุกคนจะมีพลังในแบบของตัวเอง แล้วก็เอาง่าย ๆ ก็อันนี้ก็คือคนละโลกกันเนอะอยู่เป็นคนละมิติ ก็ก็จะมีพลังงานที่แตกต่างกันไปค่ะ หรือแม้กระทั่งมิติเดียวกัน เราก็จะมีพลังงานกันคนละก้อน ซึ่งซึ่งเรื่องพวกนี้สุดท้ายแล้วมาดูแล้วมันก็สะท้อนกลับมาในชีวิตจริงเราของเราเนี่ยแหละค่ะ
อาร์ตบทน่าสนใจยังไงคะสำหรับเรื่องเรา
บทใช่ไหมครับ คือบทละครเรื่องนี้นะครับ เป็นบทละครบทประพันธ์ที่มีมาร้อยปีแล้วพี่ แล้วก็เป็นบทที่รู้จักกันทั่วโลกอยู่แล้วครับ แล้วเราเราเหมือนเป็นแบบว่าตัวแทนของนักแสดงของประเทศไทยเราอะที่งานของเราจะได้ออกไปสู่สาธารณชนทั่วโลก แล้วเราก็ทำแบบเต็มที่ดีที่สุด ก็คือวันนี้ภูมิใจมากครับที่ทุกคนจะได้ดูกันนะครับ
นี่แหละครับ character เราเรื่องนี้น่าสนใจยังไงบ้าง
ครับ ก็อย่างที่แต้วบอกไปแหละเราเป็นตัวแทนฝ่ายดาราที่เป็นนักแสดงของของในเรื่องนะครับ แล้วก็ต้องรับบทบาทที่แตกต่างกันออกไปในในหลาย ๆ เคสหลาย ๆ อย่าง แต่ที่อยากจะบอกคือหลายคนถามถึงเรื่อง ความแตกต่าง อยากจะเห็นหนังไทยในรูปแบบใหม่ อยากเห็นหนังไทยที่สามารถไปเทียบกับระดับเกาหลีได้ หรือว่าฮอลลีวูดได้ ระดับเอเชียได้ ผมว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ทุกคนได้ มันมีความแตกต่างจากหนังไทยทั่วไป แล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดภาพยนตร์ที่เข้าชิงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมระดับเอเชีย ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆครับสำหรับมายาพิศวงครับ
พี่บอยล่ะครับ character ดูจาก teaser ดูเป็นคนเรียบร้อย
ครับ ครับ
คน
ไม่เคยลองเป็นชู้มาก่อนเลยครับ ก็เลยมาลองที่เรื่องนี้ครับ
อ่าแล้วเป็นไงครับเนี่ย
ถูกใจ
ติดใจไหมครับ
อย่างเมื่อกี้ที่ฮัทบอกว่าบทประพันธ์ของเรื่องนี้เป็นบทประพันธ์ที่เอ่อมีมาแล้วร้อยปีนะแต่ว่าตอนแรกที่รู้ว่าเป็นบทประพันธ์ร้อยปีอ่ะยังรู้สึกตกใจนะว่าเฮ้ยถึงแม้มันจะผ่านมาร้อยปีแล้วอะแต่ว่ามันยังมีความทันสมัย
อัปเดตมาก
อัปเดตที่แบบว่ามันไม่ได้ดูเชยหรือว่าดูแบบว่าเป็นของเรื่องร้อยปีที่แล้วเลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหคนเขียนเมื่อร้อยปีที่แล้วคือเก่งมากเลยนะ
จริงครับเฮียบอย
มันเขียนล่วงหน้ามาร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีการทำมาแล้วหลายเวอร์ชันนะครับตอนนี้เป็นเวอร์ชันของประเทศไทยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับเป็นเป็นเป็นเกียรติของเราด้วยที่เราได้มาร่วมแสดงเรื่องนี้ครับก็ฝากด้วยดูเรื่องนี้ อย่าลุกไปไหนอย่าลุกไปห้องน้ำครับถ้าถ้าคุณลุกไปคุณอาจจะไม่เห็นผมอีกเลย
อ้าวจะบอกว่าดูไม่รู้เรื่อง
ผมจะหายไปผมอยู่แป๊บเดียว
อ๋อ
ก็จะร่วมงานกับหม่อมมา
ร่วมงานกับ
เรื่องนี้ได้ประสบการณ์อะไรที่ที่ใหม่ๆขึ้นมาบ้าง
โอ้เองนะครับก็ร่วมงานกับหม่อมมาก็หลายเรื่องแต่ว่า ในงานแสดงของผมก็ไม่เคยรับบทเป็นผู้กำกับนี้เป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยนะครับแล้วก็การเป็นผู้กำกับในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันเพราะว่าต้องคุมทุกอย่างต้องคุมเกมแล้วก็มีเรื่องมากระทบเขาค่อนข้างเยอะมากครับก็เป็นบทที่ท้าทายมากๆต้องยอมรับว่าวันแรกที่อ่านครับมึนตึบครับปวดหัวแต่พอเรามีโอกาสได้ซ้อมกันครับเราลูกศิษย์หม่อมเราได้ซ้อมกันเป็นปีนะครับก็รู้สึกมันดีขึ้นเยอะมากครับแล้วก็เจออะไรใหม่ๆในการซ้อมตลอดครับก็ บอกเลยว่าห้ามพลาดครับสำหรับ Six Character ครับ
การทำงานกับหม่อมน้อยเป็นไงบ้างคะพี่นิว
ครับ
พี่นิว
ก็แน่นอนว่าทุกคนรู้แล้วว่าหม่อมเป็นคนที่ตั้งใจในการทำงานมากนะครับละเอียดมากคือถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงหม่อมไม่ปล่อยอยู่แล้วตั้งแต่การซ้อมแล้วเราได้อะไรเพิ่มเติมเยอะมากๆแล้วการแสดงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนเป็นศิลปะที่ที่มีชั้นเชิงมีมีความสูงส่งมากๆหม่อมสอนเราตลอดอยู่แล้วว่าการแสดงเป็นสิ่งที่เราต้องต้องเต็มที่กับมันแล้วหม่อมเป็นคนที่เต็มที่กับทุกๆงานแน่นอนว่าการทำงานของหม่อมก็จะไปสุดในเรื่องของความตั้งใจอยู่แล้วแล้วเวลาเล่นหม่อมก็จะจะให้เราผ่อนคลายได้เต็มที่แต่ว่าทำงานเราตั้งใจให้เต็มที่แล้วก็เรื่องนี้ก็จะจะโชว์ให้เห็นว่าความเต็มที่ของเราทุกคนเป็นยังไงครับ
พี่แอฟเป็นตัวแทนและกันค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม ฝากเชิญชวนมาดูเรื่องนี้เป็นตัวแทน
ค่ะก็อยากขอให้ทุกคนมาดูเรื่องนี้กันเยอะๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มาจากบทประพันธ์อันทรงคุณค่ากว่าร้อยปีนะคะ โดยผู้กำกับชั้นครูชั้นอาจารย์นะคะ ของพวกเราแล้วก็ของคนไทยทุกๆคนนะคะ อย่างหม่อมน้อยนะคะ แล้วก็เป็นการรวมตัวนักแสดงนะคะ ชั้นนำของเมืองไทย
มีนักแสดงลับอีกมากมายครับที่อยู่ในเรื่อง
มีมีเซอร์ไพรส์ค่ะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องอีกนะคะ ก็เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเลยค่ะรับรองว่านอกจากความสนุกความสวยงามและเมียดละไมตามแบบฉบับภาพยนตร์ของหม่อมน้อยแล้วเนี่ยก็ยังจะได้ข้อคิดดีๆกลับไปแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วก็สอบถามอาการหม่อมนิดนึงหลายคนเป็นห่วงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ไม่
โอ้ โอ้
พี่โอนะคะ
ครับตอนนี้ครับหม่อมก็ยัง รักษาตัวอยู่ครับที่โรงพยาบาล
ได้เข้าไปเยี่ยมบ้างไหมคะ
เราลูกศิษย์ก็ได้เข้าผลัดกันเข้าไปเยี่ยม
ผลัดกันเข้าไป
ใช่
หม่อมได้ได้ฝากอะไรถึงหนังเรื่องนี้บ้างไหมคะเพราะ
หม่อมเป็นห่วงครับหม่อมเป็นห่วงวันนี้มากๆเพราะว่าหม่อมอยากให้ให้งานกาล่าออกมาดีด้วยอะไรเงี้ยครับหม่อมก็เอ่อก็ยังกังวลเรื่องงานเขาตลอดครับหม่อมเป็นคนที่เอ่อเอาเรื่องงานมาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
เวลาเขาไปเยี่ยมทุกครั้งแกก็จะถามถึงเรื่องงานเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็รอวันนี้มากๆครับที่จะได้ ที่จะได้ให้ทุกคนได้เห็นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแกอยากให้ทุกคนได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆครับ
ใช่ครับ
เหมือนหม่อมตั้งใจกับเรื่องนี้มากเลย
เรียกว่าสำหรับเพราะว่าเป็น masterpiece ของหม่อมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่หม่อมแบบอยากจะทำมานานแล้วก็ตั้งใจมาก
อ่าพูดอะไรถึงหม่อมนิดนึงกับหนังเรื่องนี้ได้ออกแล้วเนาะ
ๆครับ
ตัวแทนพูดถึงหม่อมนิดนึงค่ะหม่อมดูอยู่อะไรแบบนี้นะตอนนี้
ก็เอ่อสำหรับเรื่องเนี้ยแต่ว่าคือในฐานะที่เราเป็นนักแสดงแล้วเราก็เป็นศิษย์หม่อมด้วยอะค่ะแต่ว่ามันเป็นตัวแทนของคำสอนที่ดีมากๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราเรียนการแสดงแล้วเรารักศรัทธาในอาชีพการแสดง แล้วเราพยายามจะถ่ายทอดจิตวิญญาณของตัวละครไม่ว่าจะในทุกงานไหนอะออกไปอะไรเงี้ยเรื่องเนี้ยเหมือนเป็นเหมือนเป็นตัวแทนคำสอนของหม่อมที่จะส่งต่อไปถึงคนดูอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบเนี่ยแต้วคิดว่านี่คือสิ่งที่แต้วได้จากจากเรื่องนี้ การทำงานในเรื่องนี้แบบสอนแต้วด้วย แล้วแต้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเอ่อความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ความหมายของมันคืออะไร เราก็จะได้จากเรื่องนี้ค่ะ
พี่แพทสักหน่อยครับ
คะ
ฝากอะไรถึงหม่อมหมายถึงว่าแบบว่าเออ
หม่อมนะคะ ก็ต้องบอกว่าพวกเราทุกคนทั้งหม่อมเองทีมงานนักแสดงก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ในการ ทำภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างที่แต้วบอกว่าจริงๆมันมันเหมือนมันเป็นสะท้อนอะไรหลายๆอย่างให้เรา ได้ข้อคิดดีๆ มากมายจริง ๆ ค่ะ ก็อยากให้คนที่ดูได้อะไรดีๆ กลับไป ปรับใช้กับตัวเราเองด้วยเช่นกันนะคะ ก็ฝากผลงานเรียกว่าเป็นชิ้นชิ้นสำคัญของหม่อมนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันในชิ้นนี้ด้วยค่ะ